วันนี้นะคะ รายการ MommeChidjun เราก็มีอะไรคะพี่แซน วันนี้เราก็คิดว่าเราก็สังสรรค์ปีใหม่กันเองในครอบครัวในกับพี่ๆพนักงานอะไรอย่างงี้เนาะคิดว่าเราจะชิลแล้ว <laughs> ก็ไม่คิดว่าเราจะต้องมามีตากล้องมาถ่าย แต่ว่าโอเคสำหรับ MommeChidjun นะคะ ก็เป็นปีใหม่เนาะแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ แม่และทีมงานก็เลยจะมีเซอร์ไพรส์มาให้พวกเราดู ซึ่งเซอร์ไพรส์นั้นคืออะไรแม่ก็ยังไม่รู้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันแล้วกันนะ
คอนเทนต์ที่เราทำออกไปนั้น top 10 ที่คนดูชอบที่สุด
ชอบที่สุดแล้วก็วิวเยอะที่สุด
คือ
อะไร
และใครยังจำคลิปไหนได้บ้าง เราจะเริ่มจากอันดับ 10 ก่อนนะครับ
อันดับที่ 10 เนี่ย เราเกิดการ collab ขึ้นมา
อันดับที่ 10 ครับผม
แต่แม่ไม่ให้กินเหรอ
ไม่แต่ว่า
มีแอบมาด้วยนะ
ถ้าเกิดอยู่กี่โมง ไม่กินไม่กินกลับมากิน
มีส่วนเพิ่มคือมีผักจะเอาผักไปอยู่ด้วยนะ
ในถังขยะ
ชิตา เดี๋ยวก่อนเด็กๆอย่าแย่งแม่สิ โอ้โห มีคนแย่งแม่พูดเยอะแยะเลยค่ะ อันดับ 10 ก็คือลูกๆได้อยู่กับพี่ก้อยนัตตี้ดรีมเนาะ จริงๆ collab แบบปีที่แล้วเราก็ collab อยู่แค่คลิปนี้แหละ ใช่เรายังไม่มี collab อื่นๆ ก็คิดว่าในปีต่อไปเราจะมี collab มากขึ้นนะคะ จะได้แบบมี guest เข้ามาในรายการมากขึ้นเนาะ ตอนแรกแม่ก็กลัวอยู่ว่าลูกจะแกล้งพี่จะแกล้งพี่จะโอเคไหม แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี
สำหรับใครที่อยากให้ปีหน้าเรา collab กับใคร คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะ โอเคลำดับต่อไปครับลำดับที่ 9
ลำดับที่ 9 เนี่ยอยากจะบอกว่าดราม่า
น้ำตา
ถ้าสมมติว่ามันคือน้ำตาแตก
Birthday challenge.
อุ้ยใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ปีนี้
ใช่หรือเปล่า
ดราม่าเยอะมาก
ใช่ปีนี้
แต่ลำดับที่ 9 คือคลิปอะไรไปลุ้นกันครับ
สิ่งที่พี่โน่ต้อง approve คือ language art ใช่ไหม วิชาที่มันเป็นแบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย กับ social studies บางครั้งเนี่ยชิโน่ก็ forgetful about doing his homework.
Blame other people.
มามีไม่ได้ blame ลูกลูก ชิโน่ไม่ต้องเสียใจลูกมามีบอกเพราะมามีติเพื่อก่ออยากให้ลูกดีขึ้น อยากให้ลูกเก่งขึ้นเข้าใจไหม สิ่งที่มามีจะชมชิโน่นะยังมีอีกเป็นร้อยเรื่องเลยนะคะทุกคนมานั่งตรงนี้เดี๋ยวนี้จะบอกว่าอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันในบ้านเนี่ย พี่น้องสี่คนต้องเป็นยังไง นั่งดีๆ ไม่ต้องเกาะเป็นลิงเนี่ย อันนี้ก็เนาะคิดว่าถ้าลูกโตขึ้นลูกก็จะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นเนาะอยากให้ลูกเก่งขึ้นดีขึ้นเนาะไม่ได้ว่าลูกไม่ได้แบบอะไรอย่างนั้นเนาะหวังว่าลูกโตขึ้นอีก1 ปีน่าจะเข้าใจหมามีมากขึ้นนะเพราะหมามีรักลูกนะครับ
เรามาลุ้นกันที่อันดับที่ 8 ครับ อันดับที่ 8 คือ
ทีนี้ลูกหายไปคนนึง
ลูกหาย
ชิลินหาย ชิลินไม่เป่าไม้ลูก
ชิลีนไม่ลงมาเองอ่ะ
ชิลินไม่มีรองเท้า
มีแล้วไม่ใช่เหรอตรงนี้รถเนี้ยไม่ใช่เหรอ
พี่ชาเปลี่ยนใจพี่ชาไม่ให้ใส่
ทำไมไม่ใส่
ก็เลยงองแงงกันนิดนึง
อ๋อเหรอไม่ใส่ใส่มือดีได้ไหม
ชิลินไม่มีรองเท้าใส่เหรอ
ชิได้น่ารักมากเลย
มามีนึกว่าชิลินหายไปอ่ะ เดี๋ยวต้องถามชิลินว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้ ชิลินเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ชิลินเล่า ชิลลี่จำไม่ได้เลยอ่ะชิลินเล่าให้ฟังหน่อย
เล่นก็จำไม่ได้
เอาชิลินก็จำไม่ได้ เด็กเด็กๆเห็นไหมว่าการที่เรามี MommeChidjun มามีถ่ายเก็บ moment เก็บ memory ไว้อะบางอันอะเป็นอะไรที่บางครั้งเด็กๆจำไม่ได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราไปเที่ยวที่ไหนใช่ไหมแต่ว่าอะนี่เราได้ดูกันเด็กๆก็จะได้รู้มามีก็จะเก็บไว้ให้ทุกปีทุกปีเลยโตขึ้นมาหนูจะได้ดูดีไหมคะ
ดีค่ะ
<laughs> โอเค
ไปต่อกันที่อันดับที่ 7 นะครับ เป็นชิวๆอันดับที่ 7 แต่ว่างงมากว่าวิวเยอะมาก
รู้ละรู้ละรู้ละแม่กำปอง
Good morning wakey wakey
คลิปนี้นะ วันนี้ยังมีคนโทรมา ถามอยู่เลยอะว่า
Yes have a good sleep หลับสบายไหมคะ
ไปเที่ยวที่นี่ดีจริงหรือเปล่า
Knock knock have a good sleep
อยากไปดูแล้วแบบ
ครับ
อยากไปอย่างเงี้ยพี่นิก อันนี้ยกเครดิตให้คนหาสถานที่นะคะฉันจำได้คุณนิกกี้ชิกกี้
ตรงนี้ที่ชิลลี่กัดมันใหญ่คน
โอ้โห ดูซิชิลลี่กัดเหรอ ดูซิเนี่ย มีพี่น้องเนี่ยต้องเผชิญกับอะไรบ้างดูซิ
อันนี้สองคนสองสาวเคลียร์ซิเกิดอะไรขึ้น
โดนกัด
ใครกัดใคร
สองคนนี้ ชิลิน
ใคร
วันนั้นโดนกัดเพราะอะไรเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ใครกัดใคร
วันนั้น what happened
ต่อไปปีนี้ไม่กัดน้องแล้วเนาะสัญญากันก่อนอะจับมือกอดกันก่อนสองสาว นั่นแหละสองคนสองคนเห็นไหม
แล้วทำไมหนูต้องกัดน้องอะ
กัดกันเห็นไหมเนี่ย
ถึงชิลินไม่ไปหรือเพราะอะไรก็ตาม ลูกไม่ควรจะทำให้น้องเจ็บ ลูกกัดน้องอะน้องไปทันทีเลยไหมน้องไปปิดไหม
ที่มาแม่กันบอล้
โอ เจเจเสียใจเลยเห็นไหมเสียใจที่กัดน้องเนาะ
น้องก็ไม่ได้ปิดใช่ไหม สรุปปัญหามันก็ไม่ได้แก้ใช่ไหม
ต่อไปไม่กัดแล้วนะ
เราก็ไม่ชอบให้ใครทำให้เราเจ็บใช่ไหมเราก็อย่าทำ
โอเคไหม
ว่ามัน
คนอื่น ต่อไปไม่ทำกันละนะคะ
อ๋อเขาเสียใจว่ามามีว่าเหรอ
ไปแต่งตัวเดี๋ยวดีจะไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวดีเก็บของพร้อมแล้วน่ะ ไป ดูสิพ่อพร้อมสุดๆแล้วไปแต่งตัว
โอเค ต่อไปอันดับที่ 6 ดูดูดู
5 Day Challenge
อ๋อ อันนี้วันเกิดใครอ่ะ
ชิต้า
ทำไมมีลูกร้องไห้ทุกคลิปเลยอ่ะ คลิปอันแรกก็ชิโน่ร้อง อันเมื่อกี้ก็พี่ลี่ร้อง อันนี้ก็น้องต้าร้อง
แล้วชิเล่นยังไม่ลอง
แต่ชิลินยังไม่ร้อง <laughs> ดีมาก อันนี้วันเกิดชิต้าจำได้ไหมลูก daddy หลอกชิต้าว่าไม่มี birthday present บอกว่าไม่มีของขวัญให้ชิต้าเพราะว่าสถานการณ์เราก็เลยแบบไม่ได้ซื้อของขวัญ โอ้โห ชิลินก็ไปเอาของขวัญมาให้พี่ต้าเห็นไหม
ชิต้าบอกว่าถ้าเป็น birthday หม่าม้าแล้ว daddy ไม่ซื้อของขวัญให้อ่ะหม่าม้าก็จะร้องไห้ตายเลย
Oh my god!
แต่สุดท้ายก็มีเซอร์ไพรส์ชิต้าใช่ไหม
ทุกคนเงียบเลยนะ หลับตาก่อน
ดูซิ daddy หลอกลูกได้ จนลูกเสียน้ำตาแล้วก็งอนไปประมาณครึ่งชั่วโมง
นี่ชิต้าจำได้ไหมตอนชิต้าเด็กๆอ่ะตอนชิต้าเด็กๆชิต้าบอกว่าชิต้าอยากได้อะไรนะ
โอ้ยชิต้าตอนนี้กับตอนนั้นหน้าไม่เหมือนกันแล้วนะ ตอนนี้หน้าโตขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวแม่จะแปะคลิปให้ดูนะตอนชิต้าเด็กๆว่าชิต้าอยากได้
ใหญ่แบบใหญ่แบบชัดใหญ่
Lamborghini คันใหญ่ๆนะยังพูดไม่เก่งเลยนะยังพูดไม่
ชิต้าพูดว่าไงนะ
ใหญ่แบบใหญ่แบบชัด
ชัดเลยแต่ก็อยากได้ Lamborghini แล้วใช่ไหมตอนเด็ก
ใหญ่
<laughs>
อ๋อ
ใหญ่ ใหญ่แบบขับรถได้
อันไหนชิลินกับชิลลี่ลองแซวต้าสิ
ใหญ่แบบชัดใหญ่
เออ
ต่อไป ลำดับที่ 5 Top 5 ละ
อันดับที่ห้าเดินมาครึ่งทางครับผม
Top 5 รู้สึกว่าเด็กๆจะจำ 5 day challenge ได้ดีมากเลยนะถามหาแต่
ดีมาก
5 day challenge
อุ้ยหรือว่าต้องเอากลับมาจัดอีกรอบครับพี่พลอย
แม่ว่าปีนี้ต้องมี
เป็น 10 day challenge เนาะ
ก็นี่เป็นครั้งแรกของแม่เลยนะที่จะได้มาบ้านพี่มนต์และก็ครั้งแรกของเด็กๆเหมือนกันนะ เด็กๆรู้ใช่ไหมว่าพี่มนต์อยากได้อะไร
อ๋อฉันก็จำไม่ได้
จำได้ไหม
จำได้
อันนี้ไปไหน
บ้านพี่หน่อย
อันนี้ไปกับพี่แซมนี่นา
เด็กๆเอาให้พี่มนต์
เออ <laughs>
งั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราเก็บบ้านให้พี่มนต์ก่อนตะกี้ลูกจะแบ่งทีมใช่ไหมแต่ปูเตียงช่วยกันปูไหมจะช่วยกันปูเตียงให้พี่มนต์
สวัสดีค่ะ เหรอเจเจ ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปเอาผ้าปูมาเร็ว ไปเอาผ้าปูมา ไปเอาผ้าปูเตียงมา อะไรคะ อะไรอ่ะทอง ใครซื้อทองให้เนี่ย
หาเงิน
จริงเหรอขอบคุณนะคะ เด็กๆสี่คนหารเงินกัน
อันนี้คือเด็กๆซื้อให้พี่มนใช่ไหม
เดี๋ยว
เด็กๆหารเงินกันใช่ไหม
โอ้โหอันนี้ใครวาดบ้าง
หารกันซื้อให้พี่มนเนาะ
อันนี้ชื่อเรียกว่าอันนี้ชื่อ
นั่นแหละเพราะแม่พี่มนอ่ะเสียสละเวลาตั้งเยอะให้แบบว่าใช่ไหมแม่ก็เข้าใจว่าลูกๆก็แม่คิดแล้วแม่ก็นั่นไง
เอาละไง
เพราะเราก็เข้าใจว่าพี่มนก็อยากอยู่กับลูกใช่ไหมแม่แล้วก็เนี่ยมาช่วยเราเลี้ยงลูกใช่ไหม
จากลูกร้องตอนนี้มาถึงแม่ร้องแล้ว หลายรสชาติมากเลยเนาะ MommeChidjun เนี่ย
มา ก็ร้องไห้ด้วย
เดี๋ยวพี่มนก็จะได้แบบ
มีทั้งสนุกมีทั้งร้องไห้
เอาทิชชู่มาทั้งอันเลย
ร้องกันทั้งบ้าน นอกจากลูกจะร้อ่งเก่งแล้วแม่ก็ร้องเหมือนกัน
ใช เนี่ยเขาได้มาอยู่ด้วยกันในวันนี้เดี๋ยวพี่มนก็จะกลับไปกับเราแล้วนะแต่มาม่าไปทำงานคือเข้าใจแหละใช่ไหมคือถ้าเป็นคนอื่นแบบอาจจะแบบ ทนไม่ไหวหรอกอะไรเงี้ยเพราะเจอลูกๆก็แต่ละคนก็ดื้อซนมากเลย
มีดื้อบ้าง
พี่มนก็อดทนกับเราเยอะมาก
ก็มีดื้อมีน่ารักมีเขาก็ไม่ใช่เป็นทุกวันไงแม่เขาก็เป็นบางครั้ง
ทั้งเราทั้งลูกอะไรเงี้ย หลาย หลายอารมณ์
ก็อยู่คนเดียว
สุดยอดพี่เลี้ยง
สุดยอดของแม่ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะคะแม่พลอย
ขอบคุณรักพี่มนนะ นั่นไงพี่มนอ่ะพี่มนอยู่ไหนเนี่ยพี่มนเนี่ยมีคนซึ้งมีคนซึ้งเหรอชิลินกำลังซึ้งเลยโอ้นี่พี่มนทำไมสวยอย่างนี้เนี่ย
ใส่สร้อยที่ชิ
ลี่กับเด็กๆซื้อให้
เอ
เออใส่สร้อยมาด้วย
้ยสร้อยที่เด็กๆซื้อให้ด้วยนี่ไง
สวยไหม
เอาล่ะลำดับที่ 4
5 Day Challenge เอา
อันนี้ birthday ใครจำได้เปล่า
มามี
ไม่ใช่
อ๋อที่รู้ไม่ได้ชิโน่
เออ
ชิโน่ออกมาแล้วนะคะตลกมากเลยเขาวิ่งหารอบบ้านเลยจ้า วิ่งหาทั่วบ้านตอนนี้วิ่งออกมาจากบ้านแล้วจ้ะ
วันเกิดชิต้าเราก็แกงชิต้าวันเกิดชิโน่เราก็แกงชิโน่อีก
ระวังเกิดชิลลี่
นี่ก็เป็นไอเดียพี่นิกอีกแล้วใช่ไหมที่แกงน้องอ่ะ คอนเทนต์แรกของพี่นิก คอนเทนต์แรกของครีเอทีฟเราแล้วก็ติดอันดับด้วยนะ อันดับ 4เหรอ เออไม่ธรรมดา คิดถึงชิโน่แล้วอ่ะอันดับที่ 3 Top 3 Top 3 คืออะไร
มาถึง top 3 แล้วครับ
5 Day Challenge
โอ้ยคนนี้เขาคิดถึงแต่
โอ้
5 Day Challenge เขารู้สึกว่า
คนนี้จะ
5 Day Challenge ต้องเข้าตากรรมการแน่นอนใช่ไหม
คือที่สุดของเขาแล้วแหละ Five Day Challenge เนี่ย
คือที่สุดของเขาแล้วล่ะจริงๆเขาจำได้แม่นมาก อ๋ออันนี้ที่เราไปขึ้นดอยคือปีที่แล้วเหรอเอาละร้องไห้อีกแล้วลูกแม่
ไม่ไหวขึ้นหลังแม่ ขึ้นหลังแม่มาขึ้นมาขี่หลังแม่ โอ้ยตัวเบาไปเยอะเลย ไม่ได้กินข้าวหลายวัน
ไปแอบกินอะไรมาเนี่ย ทำไมเคี้ยวงืมงืมงับงับเนี่ย
ปาท่องโก๋
อะไรนะ
ไปแอบกินอะไรมาเนี่ย
มากินปลาทั้งตัวนะคะ
ปลาท่องโก ยายเขามีปลาท่องโกเหรอ
แต่กี้ยังงอแงขี่หลังแม่อยู่เลยอ๋อชิโน่ชิโน่
ฮะ ไปแอบกินอะไรมา ตื่นมาจะรีบตื่นหรือว่าจะมัวโยเย
รีบตื่นไม่ได้
ต้องรีบตื่นให้ได้
มามาชิโน่มันตื่นเช้าเกินไปอ่ะ
แต่ว่าหลังจากที่เราไปเนี่ยบทเรียนครั้งนี้ลูกๆก็ดีขึ้นเยอะมากเลยนะตื่นเช้าไปโรงเรียนได้หมดเลย
ชิโน่ปลุกเรากี่โมงไหมหมา
กี่โมงคะ
ตี 5
ตี 5ใช่ไหม
ตี 5
สองอันดับสุดท้าย
สองอันดับสุดท้ายคิดว่าเป็นอะไรครับผม
5 Day Challenge
Five Day หรือเปล่าไปดูกันเลยนะครับ
ชิลลี่วันนี้นอนไหน
โอเค
อ๋อที่ชิลลี่ไปแคมป์ลูก เอาละเหลือลูกสาวแม่ร้องไห้ละ ร้องกันไปทุกคนมีชิลินคนเดียวไม่ร้องไห้อ่ะ นั่นแหละจุดเปลี่ยนของชิลลี่เนาะตอนนี้นอนเองได้แล้วค่ะ ตอนนี้นอนเองได้แล้วตอนนี้เก่งขึ้นแล้วปีนี้พี่ชิโน่พี่ชิต้าไปแคมป์แต่ชิลลี่ไม่ต้องไปแล้วใช่ไหมคะ ฮะ
ไหวไหม
พอชิลลี่นอนเองเก่งแล้วใช่ไหม
Did you shower? Yes. Did you wash your hair? Let me smell. Ooh, smells so nice. Did you shower
โอ้ยทุกคนให้กำลังใจหนูดูสิ จนเป็นอันดับ2เลยอ่ะ ตอนนี้เก่งแล้วใช่ไหมคะ ฮะ ตอนนี้สุดยอด ตอนนี้เป็น super girl ของมามีละ ตอนนี้ไม่ได้ไปแคมป์ละ เก่งมากรักหนูนะคะ มาถึงอันดับที่1ต้องเป็น
Five Day Challenge
<laughs> 5 Day Challenge แล้วล่ะ อันเนี้ยอันดับที่1ใช่ไหม เอาไม่ใช่ 5 Day Challenge ไม่อยู่ใน1ใน10นะ แต่เป็นอะไรที่เด็กๆจำได้ ครอบครัวนี้ได้ล้านหนึ่งอ่ะ ครอบครัวนี้พอดีล้านหนึ่งเนาะปลดหนี้ปลดสินเนอะเลี้ยงลูก ดีๆเนอะ10 ปีผ่านไปไวเนาะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราออกไปข้างนอก เตรียมให้พี่ยังข้างนอกอ่ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
คิดว่ามุ่ง
ทำไมอ่ะ acting อ่ะ
เขาตื้นตันใจอยู่กันมากี่ปีละอยู่กับคุณเคนมากี่ปีละ อ๋อ อันดับที่1คืออันนี้ก็คือเป็นปลายปีที่แล้วพอดีเลย โอเค ก็เป็น moment ทั้งหมดในปีที่ผ่านมา
ใช่
ให้เราได้มาแบบเหมือนเตือนความทรงจำกันอีกครั้งหนึ่งว่าปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราบ้างก็ดีได้ดูได้เห็นลูกๆโตขึ้นด้วยแหละ แล้วก็มีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะ1 ปีผ่านไปก็เปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะเหมือนกันนะ วันสิ้นปีนี้นะคะ ก็ส่งความรู้สึกดีๆ ส่งพลังดีๆนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนเลยที่ติดตาม MommeChidjun มานะ รวมถึงพนักงานทุกคนนะ สู้ไปด้วยกันอีก1 ปีนะคะ สวัสดีปีใหม่นะทุกคน เย้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด
Subscribe
Subscribe ด้วยนะ
ให้เราด้วยนะคะ ไปกันต่อ 2 ล้าน Subscribe เย้ Happy New Year ค่ะ